สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สี่ และเกรดสิบนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวาดภาชนะดินเผานะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับนักเรียน สำหรับนักเรียนชั้นม สี่ และเกรดสิบนะครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปทรงเลขาคณิต โดยมีวัตถุอยู่สามชิ้นนะครับ มีรูปทรงสี่เหลี่ยมสองชิ้น รูปทรงกระบอกหนึ่งชิ้น ขั้นตอนที่หนึ่งให้นักเรียนร่างภาพ โดยจัดองค์ประกอบของภาพให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนร่างภาพเสร็จแล้วก็ให้ลงน้ำหนักโดยรวมก็คือน้ำหนักเทานะครับ ด้านข้างของวัตถุ ให้นักเรียนเว้นส่วนบนของวัตถุไว้ เพราะว่าเป็นจุดที่แสงตกกระทบลงมานะครับ แสงจะมาทางฝั่งซ้ายทางฝั่งขวาก็จะเป็นเงานะครับ และให้นักเรียนเพิ่มน้ำหนักตรงด้านฝั่งขวาของวัตถุให้เข้มกว่าน้ำหนักเทาแรกที่นักเรียนลงไปนะครับ จากนั้นให้นักเรียนคัดเส้นรอบนอกของวัตถุให้คมชัดขึ้นนะครับ แล้วเน้นน้ำหนักเข้มฝั่งขวาของทรงกระบอกขึ้นมานิดนึง ร่างเส้น horizontal line ตรงด้านหลังของวัตถุ จากนั้นให้นักเรียนร่างเส้นเงาตกกระทบของวัตถุด้านขวานะครับ พร้อมระบายน้ำหนักเทาลงไปนะครับ ให้ไล่จากเข้มไปหาอ่อน จุดที่ใกล้วัตถุก็จะเข้มขึ้นนะครับ พอไกลวัตถุออกมาก็จะอ่อน หายกลืนไปกับอากาศ จากนั้นให้นักเรียนระบายน้ำหนักเทาตรงด้านหลังของวัตถุนะครับ นั่นเป็นส่วนของ background เพื่อที่จะคัดวัตถุออกมาจากพื้นหลัง และจะทำให้วัตถุมีความชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วน้ำหนักตรงที่มันใกล้วัตถุก็จะเข้มขึ้น ส่วนที่ไกลวัตถุก็จะอ่อนลงนะครับ สุดท้ายให้นักเรียนเช็คความสมบูรณ์ของภาพวาดของตัวเองนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดจนงานของนักเรียนมีความสมบูรณ์และสวยงามนะครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับการวาดรูปเกี่ยวกับภาชนะดินเผามาสเตอร์ก็หวังว่านักเรียนจะมีความสุขในการวาดรูปนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ